โอ๊ย มึงเล่นอะไรเนี่ย
ถ้ามึงควบคุมอารมณ์ไม่ได้มึงก็เลิกเล่นไปเถอะ
มึงคิดว่ากูกลัวพวกมึงเหรอ
ปากดีชิบหาย
เพิ่มเสียงเต็มเลย
นี้นะคะก็เป็นวันครบรอบ 2 ปีที่แพรเนี่ยนะคะ
น้องแพรจ๋า
ได้สตรีมเกมมาค่ะ แพรก็เลยได้จัด
ทำไมถึงได้น่ารักขนาดนี้คะเนี่ย
เซอร์ไพรส์กับของรางวัลชิ้นใหญ่มาให้กับแฟนคลับของแพรทุกๆคนนะคะ นั่นก็คือคนที่ตอบคำถามโดนใจแพรที่สุด 1 คนนะคะ จะได้มาสตรีมเกมสดๆพร้อมกับแพรเลยค่ะ นอกจากนี้ยังมีรางวัลชิ้นใหญ่ชิ้นพิเศษอีก นั่นก็คือเพชรจำนวน 2,000 เพชรนะคะ ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะทุกคน ยังไงนะคะ ก็ฝากทุกคนนะคะ ติดตามในเพจ Facebook ของแพรได้เลยนะคะ แพรจะมาโพสต์คำถามเอาไว้ในนั้นนะคะ แล้วก็จะประกาศผลในคืนวันศุกร์นี้ ส่วนคนที่ได้รางวัลเนี่ยก็จะได้มาสตรีมเกมสดๆพร้อมกับแพรในคืนวันเสาร์เลยทีเดียว ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมเข้าไปตอบคำถามกันเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันทุกคน
บ๊ายบายครับ เฉีย รางวัลนี้มันเกิดมาเพื่อกูเลยจริงๆน้องแพรจ๋า รอพี่ก่อนนะจ๊ะ เฮ้ยว่าไงวะไอ้บาส
มึงดูประกาศรางวัลในเฟซน้องแพรยังวะ
เออว่ากูลืมไปเลยกูหลับเพลินไปหน่อยวะแล้วใครได้วะ
น้องแพรเขาให้มึงเป็นผู้ชนะ
จริงดิ แป๊บนึงมึงกูเปิดคอมแป๊บ เชี่ยน้องแพรเขาเลือกกูมึงเห็นไหมบาสน้องแพรเขาเลือกกู
เออ กูรู้แล้วน้องเขาเลือกมึง
กูจะได้ stream สดกับน้องแพรคนสวยของกูแถมกูยังได้เพชรอีกตั้ง 2,000 เม็ดมึงคิดดูดิ
เออวันเสาร์มึงมา stream เกมที่บ้านกูไหม เออเดี๋ยวกูนัดพวกไอ้เต้ไอ้ดีไอ้ซันมาที่บ้านกูด้วย
เคมึงเจอกันวันเสาร์
เจอกันเพื่อนบ๊ายบาย
บายมึงกูไปดีใจต่อแล้ว น้องเขาเลือกกู
สวัสดีค่ะพี่คิว
ระวังนะครับน้องแพร ไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวพี่จะระวังหลังให้เอง ไม่ใช่แค่ระวังหลังให้อย่างเดียวนะครับ พี่พร้อมจะดูแลน้องแพรไปตลอดชีวิตพี่เลย
ขอบคุณค่ะ
ไอ้คิวเบาได้เบาเพื่อน
เชี่ยขนลุกชิบหาย
พี่คิวคะพี่คิวมาตรงนี้แล้วค่ะ
เชี่ย ใครแม่งกล้ายิงน้องแพรกูวะ
ชุบแพ้ทีค่ะ
ไม่เป็นไรนะครับ
พี่คิวคะพี่คิวชุบแพ้ทีค่ะพี่คิวช่วยนิดนึงค่ะ
ได้ครับ
พี่คิวคะล้มอีกแล้วค่ะ
ระวังด้วยนะครับน้องแพร ระวังโดนด้วยนะครับ
ขอโทษทีค่ะพี่คิวพี่คิวช่วยอีกทีค่ะ พี่คิวคะพี่คิวคะชุบพี่คิวคะ
โถ่เอ้ย
พี่คิวคะ
โอ้ย มึงเล่นอะไรเนี่ย
ไม่รู้เน็ตที่บ้านเป็นอะไรอะค่ะมันกระตุกตลอดเลยอะค่ะ
มึงกากเองแล้วโทษนั่นนี่อ่ะมึงไม่โคตรภาระกูเลยว่ะ
เฮ้ยคิวคนเริ่มด่ามึงเยอะเนี่ยในแชทเนี่ย
พี่คิวใจเย็นดิวะ
น้องเขาเป็นผู้หญิงนะมึง
ผู้หญิงแล้วไงวะ เสือกทำมาเป็นเล่นเก่งอย่างเงี้ย แม่ง รำคาญเหี้ย มึงไม่พูดวะ มึงเงียบปากไปเลย
ถ้ามึงควบคุมอารมณ์ไม่ได้มึงก็เลิกเล่นไปเถอะ
มึงจะเสือกไหมปะ มึงจะด่าพวกมึงจะทำไม
เฮ้ยใจเย็นเว้ยใจเย็นเว้ย
กูกลัว
เฮ้ยมึงใจเย็น
อีพวกที่ดูไลน์นะ พวกมึงดูไว้เลยนะอีแพรแม่งเล่นโคตรกากเลยเลิกเล่นเกมแล้วกลับบ้านไปโดดยางว่ะ ทำหน้าทำตามาสัมออยหนึ่งน้ำตาเรียกคะแนนสงสารเหรอวะกระเดะชิบหาย กับพวกมึงซวยน่ารำคาญ มึงด้วยอีแพร มาเล่นแม่งแล้ว
ไอ้คิวใจเย็นก่อน ออกไปเลยนะคิว
แพรขอโทษค่ะ แพรขอโทษจริงๆค่ะทุกคน
นี่เป็นไรวะ ทำไงเข้าไม่ได้ เมื่อวานยังเล่นได้อยู่เลย โอ๊ยเล่นแม่งแล้ว หงุดหงิดว่ะ นอนแม่งแล้ว
เฮ้ยตามกูมาดิ
เฮ้ยกูตามไปอยู่ตามไปอยู่
ไอ้ดีมช่วยกูหน่อย
เฮ้ยแม่งยิงกูเนี่ยอยู่ไหนวะ
โอ้ยกูโดนแล้วเนี่ยกูโดนแล้วเนี่ย
ไอ้พวกมึง ฮะ มึงดูไอคิวดิแม่งแย่แล้ว มีแต่คนหมายหัวมันจะดักรอกระทืบแม่งบานเลย
ช่างแม่งเหอะนิสัยแบบมันอะถ้าแก่ตายได้คงแปลกว่ะ
เฮ้ยแล้วมึงได้คุยกับมันบ้างวะ
กูไม่ได้คุยกับมันเลยวะตั้งแต่วันนั้นน่ะ กูเป็นห่วงมันเหมือนกันนะเนี่ย
มึงจะเป็นห่วงมันเพื่อ
เอาน่า มันเพื่อนเรานะเว้ย มึงก็รู้อยู่นี่ว่านิสัยมันเป็นคนหัวร้อนน่ะ ใจเย็นใจเย็น
โอ้ยโดนยิงแล้วเนี่ย
โหตายเลย
ฮัลโหลไอ้บาส ที่กูทักหามึงไปอะกูกดเข้าตีใครไม่ได้เลยแม่งเด้งออกตลอดเลยตอนแรกกูนึกว่าเป็นเพราะโทรศัพท์กูพอกูลองเปิดในคอมแม่งก็เด้ง
กูได้คุยกับพี่หัวหน้าแคนแล้วนะเว้ยเขาบอกว่า
เขาบอกว่าอะไร
คือกูถามพี่เขานะเว้ยว่าเขาเตะมึงออกจากห้องทำไมคือแบบคนอื่นๆเขาแบนมึงกันหมดอะตั้งแต่ที่มึง stream เกมกับน้องแพรครั้งที่แล้วอะที่ด่าน้องเขาวันนั้นอะ คลิปมึงนี่แชร์ไปทั่วเลยพวกแฟนคลับน้องเขาอะกระจายข่าวให้แบนมึงกัน
เชี่ยอะไรวะแม่งปัญญาอ่อนกันปะวะ ไร้สาระชิบหายเลย ช่างแม่งกูไม่แคร์หรอก
คลิปนี้มึงก็ดูอ่ะ
ดูดิก็ดูแม่งดิไปด่าอย่างเงี้ย
สันดานโคตร
มึงยอมได้เหรอเหี้ยไปด่าพี่แพรเราเว้ย
ดูหน้าแม่งใกล้ๆดิ
อย่าให้กูเจอนะแม่งเดี๋ยวกูจะยัดหน้าให้ เฮ้ย มันไอคิวที่อยู่ในคลิปด่าพี่แพรปะวะเออกูว่าใช่ว่ะ
ใช่ชัวร์จำหน้าไม่ได้ขึ้นใจเลย
เฮ้ยมึงหยุดดิ
มึงเจ๋าเหรอที่ไปด่าพี่แพรแบบนั้นอะชีวิตจริงๆเนี่ยจะเก่งเหมือนในเกมปะวะ
แล้วพวกมึงเป็นใครวะ
อ่ะพวกกูเป็นใครแล้วเสือกอะไรอ่ะ ไม่แต่จริงๆหน้ามึงนี่ก็เหี้ยพอๆกับนิสัยเลยนะ
เอาเฮ้ย มึงคิดว่ากูกลัวพวกมึงเหรอ
ปากดีใช่ไหม
อย่าทะเลาะกันเลยนะคะแค่ขอละค่ะอย่าทะเลาะกันเลยค่ะ
โอ้พี่แพรจะไปทนมันได้ไงอ่ะก็แม่งด่าพี่แพรกลาง stream เลยนะ
แพรจะไปช่วยมันทำไมอ่ะ
ไอเนี่ยแม่งสมควรโดน
ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนสังคมให้มันดีกว่านี้ มันต้องเริ่มที่ตัวเราเองก่อนนะคะการที่เราโดนกระทำแย่ๆแบบนั้นมาไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องทำการกระทำแบบนั้นส่งต่อไปกับคนอื่นนะคะ กลับกันถ้าเรารู้จักให้อภัยซึ่งกันและกันเนี่ย มันก็จะทำให้สังคมเราดีขึ้นกว่านี้นะคะ
พี่ด่าแพรไปขนาดนั้นนะ ทำไมแพรมาช่วยพี่วะ พี่ก็ต้องขอโทษเหมือนกันนะ ที่พี่ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ แล้วไปด่าแพร ไล่แพรไปตาย ทำให้แพรเสียความรู้สึก พี่ขอโทษจริงๆว่ะ
วันนั้นแพรต้องขอโทษพี่คิวด้วยนะคะคือมันเกิดเหตุขัดข้องกับเน็ตบ้านแพรจริงแพรไม่ได้ตั้งใจจะเป็นตัวถ่วงพี่นะคะครั้งหน้าไว้มีโอกาสแพรก็หวังว่าพี่คิวจะให้เกียรติมาเล่นเกมกับแพรนะคะ
พี่แพรนี่ทั้งสวยทั้งใจดีเลยนะครับพวกผมนี่คิดไม่ผิดเลยที่ติดตามพี่แพรมานานนะฮะยังไงพวกผมจะชาบูพี่แพรตลอดไปนะครับ
แพรก็ต้องขอบคุณทุกคนมากนะคะถ้าไม่มีทุกคนแพรก็ไม่มีวันนี้เหมือนกันค่ะ
ครับไม่เป็นไรครับ
ขอโทษนะ
โทษแล้วกัน
ขอโทษด้วย
ไปด่าใครเขาอีกอะ
อย่าไปหาเรื่องใครเขาอีกล่ะ
เราอะไร
เราอะไร
ใจเย็นๆดิเฮ้ย มึง ดีกันแล้ว
ก็มึงนำอ่ะ
พอ